ทีนี้คุณผู้ชมครับอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนที่มีการ ปักหมุดชั่วคราวไปแล้วเนี่ยนอกเหนือจากหลักหมุดที่ 42 47 ก็จะเป็นทางฝั่งของภาคตะวันออกนะครับในส่วนของติดทะเลก็คือทางฝั่งจันทบุรีตราดนะอย่างหลักเขตที่ 52 ถึงหลักเขตที่ 59 เนี่ยกำหนดการเดิมเนี่ยก็คือจะติดตั้งหลักเขตแดนชั่วคราวนะครับตั้งแต่ 8 ถึง 17 พฤศจิกายนปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีการนำเสนอจากสำนักข่าวกัมพูชาว่าการปักปันตรงจุดนี้ระหว่างหลักเขตที่ 52 กับ 59 ของระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยคืบหน้า 56% โดยประมาณนะฮะอันนี้สำนักข่าวคแมร์ไทมส์ของกัมพูชาเขารายงานอ้างเจ้าหน้าที่อาวุโสนะฮะจากสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งรัฐกัมพูชา บอกว่าทางไทยกับกัมพูชาเนี่ยได้เริ่มติดตั้งหลักเขตชั่วคราวตามแนวพื้นที่ระหว่างหลักเขต 52 ถึง 59 อันนี้ครอบคลุมอำเภอกอมเรียงจังหวัดบอนตีมินเจยของกัมพูชาและก็จันทบุรีของไทยแล้วคืบหน้า 56% นะฮะหลังจากทีมเทคนิคของ2ประเทศเนี่ยก็ประชุมกัน เริ่มเตรียมการสำหรับการนำคำแนะนำทางเทคนิคชุดใหม่ที่อันนี้ก็ได้รับการอนุมัติมาจาก JBC ก่อนหน้านี้เพื่อจะใช้ในการผลักดันภารกิจกำหนดเขตแดนทวิภาคีไทยกัมพูชาทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ตกลงกันไว้แล้วว่าจะมีการติดตั้งช่วง 8-17 พฤศจิกายนซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีการติดตั้งหลักเขตแดนชั่วคราว 94 หลัก จากแผนติดตั้งทั้งหมดเนี่ย166 หลักนะฮะ ก็คือตอนนี้ติดตั้งไปแล้ว 94 ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะก็ประมาณ 56% ของเป้าแล้ว ซึ่งการประชุมนี้ก็เกิดขึ้นบริเวณด่านพรมแดนปอยเปตตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีขึ้นนะฮะหลังจากที่คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC 2 ประเทศเนี่ยให้การรับรองข้อกำหนดทางเทคนิคดังกล่าวนะครับโดยทั้ง2ฝ่ายก็ตกลงจะเปลี่ยนหลักเขตถาวร 15 หลักกลับสู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีที่จมน้ำไปเนี่ย3หลักใช่ไหมก็จะมีการย้ายไอ้ส่วนที่จมน้ำไปยังตำแหน่งที่กำหนดเอาไว้ร่วมกัน แล้วก็อย่างที่ตกลงกันไว้เพิ่มเติมนะฮะจะเร่งสำรวจปรับปรุงกรอบอ้างอิง หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ที่จะเอาไลด้าเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับก็จะเร่งตรงนี้ด้วยซึ่งทีมสำรวจเนี่ยก็จะปฏิบัติภารกิจควบคู่กันไปในส่วนของการลงพื้นที่เริ่มติดตั้งหลักเขตชั่วคราวก็คือบริเวณหนองจานหนองหญ้าแก้วด้วยนะฮะ42 ถึง 47 โดย2ประเทศก็ย้ำว่าหลักเขตชั่วคราวเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อการสำรวจเท่านั้นนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการเพราะอันนี้มี ชาวบ้านในพื้นที่ไม่สบายใจ บอกโอ้ยมาปักอย่างนี้ก็เท่ากับเหมือนกับเป็นการรับรองสิว่าจุดนี้เป็นของกัมพูชาอันนี้เขายืนยันว่าไม่ใช่นะครับการปักหมุดชั่วคราวไม่ได้แปลว่าเป็นการบอกถึงเส้นเขตแดนอะไรไม่เกี่ยวกันทีนี้บอกว่าเมื่อการสำรวจและการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์และได้รับการอนุมัติแล้วสองฝ่ายก็จะหารือถึงกลไกที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาการถือครองที่ดินพร้อมทั้งยืนยันการร่วมมือกันในการกวาดล้างทุ่นระเบิดต่อไปและการปกป้องทีมสำรวจต่อไปนะครับโดยบอกว่าการประชุม JBC ครั้งต่อไปเนี่ยก็คือ เสียมราชกัมพูชาสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดก็ครอบคลุมไปยังตำบลโอเบยเจือนอำเภอโอโจโรยจังหวัดบอนเตียเมียนเจยแล้วก็ทางจังหวัดสระแก้วของไทยรวมไปถึงหมู่บ้านชายแดนเปรยจันและจอกเจยที่เพิ่งเกิดเหตุปะทะนะครับอันนี้ทางสำนักข่าวก็เสนอนะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมกัมพูชาเสียชีวิตไป1แล้วก็บาดเจ็บอีก3ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่สำนักข่าวกแมไทม์เขายังรายงานด้วยว่าโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ย ได้แถลงกรณีที่เป็นข่าวล่าสุดบอกว่าประเทศไทยปฏิเสธข้อหาว่ามีทหารไทยไปก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราแรงงานสาวชาวกัมพูชาบอกนั่นคือข้อมูลเท็จพยายามบิดเบือนความจริง เขากลับบอกว่าความจริงกำลังจะได้รับการเปิดเผยออกมาในไม่ช้าครับเนื่องจากคณะทำงานเฉพาะกิจของกระทรวงกำลังเร่งรวบรวมข้อมูลและจัดทำรายงานอย่างเป็นทางการเพื่อยื่นข้อร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยสถานทูตไทยตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับความรุนแรงต่อสตรีการค้ามนุษย์หรือปัญหาแรงงานข้ามชาตินอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ไทยยอมรับข้อเท็จจริงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยไปจับผู้กระทำความผิดนำตัวมารับโทษฟื้นฟูศักดิ์ศรีและความรับผิดชอบที่จำเป็นต่อความยุติธรรมนี่เขายังบอกว่าเราเนี่ยยังปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงอยู่ขแมร์ไทม์เขาบอกว่าเหยื่อเป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาอายุ 18 จากจังหวัดกำปงธมบอกถูกทหารไทยเนี่ยแยกตัวออกมาจากกลุ่มแรงงานกว่า 10 คนแล้วก็ก่อเหตุข่มขืนในจังหวัดจันทบุรีของไทยใกล้กับชายแดนบนเตียเมียนเจยขณะที่พยายามจะข้ามพรมแดนกลับประเทศ เมื่อ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาบอกแบบนี้ ซึ่งอย่างที่เรารายงานไปนะฮะว่าคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา CHRC เมื่อวานนี้เขาก็ออกแถลงการประนามก็บอกสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการละเมิดที่ทหารไทยกระทำต่อพลเรือนชาวกัมพูชาท่ามกลางปมพิพาทชายแดนนะครับบอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนี่เขายังคงยืนยันนะ
ครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีมูลจริง